สวัสดีนักเรียนชั้นม สอง ทุกคนนะคะ จากวิดีโอคลิปที่แล้วนะคะ เราได้รู้จัก เอ่อ รากที่สอง กรณที่สอง มาแล้วเนาะ วันนี้ครูจะมาสอนหัวข้อที่ สี่จุดสอง นะคะ การหารากที่สอง โดยวิธีการแยกตัวประกอบ ทำไมเราถึงใช้การหารากที่สอง โดยใช้วิธีการแยกตัวประกอบ เพราะว่าคือยังมีจำนวนอีกมากมายเลยที่นักเรียนไม่ทราบ ก็คือจำนวนแบบจำนวนมากๆอะค่ะ ที่เรียนไม่ทราบว่าอะไรที่มันยกกำลังสองแล้วได้จำนวนนั้นเนาะ อ่ะทีนี้เรามาทบทวนกันก่อนเลยค่ะ รากที่สองของเก้า อ่า ทบทวนจากจำนวนน้อยๆก่อน รากที่สองของเก้า เขียนให้อยู่ในรูปกรณที่สองทั้งค่าบวกและค่าลบได้อย่างไร ก็คือ กรณที่สองของเก้าและค่าลบก็เป็นกรณที่สองของเก้าเนาะ อ่ะจัดให้อยู่ในรูป a ยกกำลังสอง เราก็มาดูว่าเก้าเนี่ยเกิดจากอะไรยกกำลังสอง เก้าเกิดจากสามยกกำลังสองเนาะ สาม สามเป็นเก้า มีทั้งค่าบวกและค่าลบนะคะ ดังนั้นข้อสรุป ข้อสรุปที่เราเรียนมาตั้งแต่คลิปที่แล้วนะคะ ก็จะได้ สามและลบสาม อันนี้คือคำตอบของรากที่สองของเก้านะคะ อืม แต่ทีนี้ เมื่อนักเรียนต้องการหาค่ารากที่สองที่เป็นค่ามากๆนะคะ นักเรียนจำเป็นต้องใช้การแยกตัวประกอบเนาะ โดยเราจะใช้ข้อสรุปเดิมค่ะ ทีนี้มาดูตัวอย่างที่หนึ่ง รากที่สองของห้าร้อยเจ็ดสิบหก นักเรียนทราบไหมว่าอะไรเอ่ยยกกำลังสองแล้วได้ห้าร้อยเจ็ดสิบหก มีไหม เออ มันเยอะมากเลยใช่ไหมคะ เราต้องไปนั่งคูณเยอะมากเลย ดังนั้น อ่ะ มาเขียนนี่ก่อน รากที่สองของห้าร้อยที่สองของห้าร้อยเจ็ดสิบหก ก็คือจะได้รากที่เป็นบวกเนาะ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก กับรากที่เป็นลบ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก อันนี้เรายังไม่สามารถถอดรากออกมาได้ เพราะว่าเราไม่ทราบนะคะ เราจะพิจารณารากที่เป็นบวกก่อน ทีนี้ตัวเลขมันเยอะมาก นักเรียนจำเป็นต้องใช้หารสั้น หารสั้นคือเนี่ยเป็นเครื่องหมายแบบนี้ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก จะสังเกตว่าเป็นจำนวนคู่นักเรียนจะใช้สูตรคูณแม่อะไรหาร ใช้แม่สอง เริ่มต้นที่แม่สองได้เลยง่ายๆ สองอะไรได้ห้า สองสองได้แค่สี่เศษหนึ่ง สองอะไรได้สิบเจ็ด สองแปด ใช่ไหมคะ สองแปดสิบหก เศษหนึ่ง เป็นเลขสิบหก สองแปดสิบหก ต่อไปเอาแม่อะไรอีก แม่สอง สองอะไรได้สอง สองหนึ่งเป็นสอง สองสี่เป็นแปด สองสี่เป็นแปด หนึ่งสี่สี่ สูตรคูณแม่อะไร คุ้นๆไหม หนึ่งสี่สี่ เลขคุ้นๆไหมคะ คุณครูจะใช้แม่สิบสอง สิบสองคูณสิบสองได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อ่า นี่คือตัวประกอบทั้งหมด นี่คือตัวประกอบของ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก เนาะ อ่า ดังนั้นเราจะได้ว่านำไปเขียนค่ะ รากที่สอง ไม่ใช่สิ กรณที่สองของ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก เกิดจาก สอง คูณ สอง คูณ สิบสอง คูณ สิบสอง มันก็คือ อะไรเอ่ย เขียนให้อยู่ในรูป a ยกกำลังสอง นั่นก็คือ สอง ยกกำลังสอง คูณอยู่กับ สิบสอง ยกกำลังสอง ดังนั้นนักเรียนจะถอดมาได้เป็น ค่าสมบูรณ์ของ สอง ใช่ไหมคะ คูณอยู่กับค่าสมบูรณ์ของ สิบสอง ค่าสมบูรณ์ของ สอง คือ สอง คูณอยู่กับ สิบสอง สอง คูณ สิบสอง ได้ ยี่สิบสี่ เนาะ ดังนั้นรากที่สองของ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก อันนี้ ยี่สิบสี่ คือเราพิจารณาแค่ค่าบวกนะ ดังนั้นค่าลบก็จะเป็นลบ ยี่สิบสี่ ด้วย รากที่สองของ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก คือบวกลบ ยี่สิบสี่ โอเค มาดูต่อไป หาได้โดยวิธีการจับคู่แล้วถอดกรณ จับคู่ โอเค เมื่อกี้เราได้อะไรนะ อ่ะ รากที่สองก็คือ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก อันนี้อันเดิมนะคะ โจทย์เดิมลบ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก เมื่อกี้เราเอ่อหาตัวประกอบได้เป็นอะไรบ้าง มีสองกี่ตัวคะ สองคูณสองคูณสิบสองคูณสิบสอง อ่ะ เขาบอกว่าจับคู่ใช่ไหมคะ นี่หนึ่ง นี่คือ หนึ่งคู่ และนี่คือหนึ่งคู่ ถ้ามีครบคู่ถอดออกมาจะเหลือหนึ่งตัว แสดงว่าเราถอดอะไรออกมาได้บ้าง สองมีสองตัว มันก็คือหนึ่งคู่ ถอดออกมาได้สอง หนึ่งตัว สิบสองมีหนึ่งคู่ ถอดออกมาได้ หนึ่งตัว ดังนั้นคือสองคูณสิบสองได้ ยี่สิบสี่ แค่นี้จบ จับคู่เอาก็ได้นะคะ แสดงว่าตอบสรุปสุดท้ายคือรากที่สองของ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก คือบวกลบนะ รากที่สอง รากต้องมีทั้งค่าบวกและค่าลบ อันนี้เราพิจารณาแค่ค่าบวกเฉยๆ ถ้าเราหาค่าลบก็ได้ เหมือนกัน โอเค มาดูหน้าถัดไป อ่ะ มาดูตัวอย่างที่สองค่ะ รากที่สองของ ศูนย์จุดศูนย์หกเจ็ดหก ก็คือรากที่สองที่เป็นบวก ศูนย์จุดศูนย์หกเจ็ดหก แล้วก็รากที่เป็นลบ ศูนย์จุดศูนย์หกเจ็ดหก อ่า เรามาแยกตัวประกอบค่ะ เอาแค่ตัวเลขหลังจุดมาก่อนนะคะ ก็คืออะไรเอ่ย หก เจ็ด หก ลองแยกตัวประกอบอันนี้ก่อน แล้วเราค่อยไปใส่จุดทีหลัง ใช้แม่ สอง สองอะไรได้หก สอง สามได้หก สองอะไรได้เจ็ด สอง สามได้แค่หก เหลือเศษหนึ่ง สองอะไรได้สิบหก สอง แปด สิบหก ต่อไปก็แม่ อ่า แม่สองเหมือนเดิม สองอะไรได้สาม สอง หนึ่งเป็นสอง เหลือเศษหนึ่ง สอง หก สิบสอง เหลือเศษหนึ่ง สอง เก้า สิบแปด ต่อไปใช้แม่อะไรดี ใช้แม่ สิบสาม สิบสามอะไรได้หนึ่งหกเก้า สิบสามคูณสิบสามได้หนึ่งหกเก้า อ่า ทีนี้แต่ว่าของเรามันเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ สี่ตำแหน่ง ดังนั้นเราต้องมาพิจารณาใส่จุดค่ะ ใส่ยังไงที่มันคูณกันแล้วได้สี่ตำแหน่ง อ่ะ มาดู นักเรียนก็จะได้ว่า มัน อันเรามีอันนี้ใช่ไหม สอง สอง สิบสาม สิบสาม แสดงว่ามันมี เรามีตัวเลขสี่ตัว ต้องคูณให้ได้ทศนิยมสี่ตำแหน่ง ดังนั้นเราจะแบ่งเป็นอย่างละทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเนาะ ก็จะเป็น เอ่อ ศูนย์จุดสอง คูณ ศูนย์จุดสอง คูณ หนึ่งจุดสาม คูณ หนึ่งจุดสาม เมื่อเราคูณออกมาแล้ว ให้นับหลังจุด หนึ่ง สอง สาม สี่ คูณออกมาแล้วมันก็จะได้เป็นทศนิยมสี่ตำแหน่งนะ โอเค ทีนี้ เราก็จะได้ว่า ศูนย์จุดสอง ยกกำลังสองเนาะ เพราะว่า ศูนย์จุดสอง มีสองตัว คูณกับ หนึ่งจุดสาม ยกกำลังสอง เข้าข้อสรุปก็คือ จะได้ว่า ค่าสมบูรณ์ของ ศูนย์จุดสอง คูณอยู่กับค่าสมบูรณ์ของ หนึ่งจุดสาม อันนี้เราถอด square root มาแล้วนะคะ นั่นก็คือ ศูนย์จุดสอง คูณกับ ศูนย์ เอ้ย คูณกับ หนึ่งจุดสาม ศูนย์จุดสอง คูณ หนึ่งจุดสาม ได้เท่าไหร่เอ่ย ก็คือทศนิยมสองตำ เอ้ย ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง คูณทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง จะได้ทศนิยมสองตำแหน่งใช่ไหมคะ สอง คูณ สิบสาม ได้ สามสิบหก คำตอบต้องเป็นทศนิยมสองตำแหน่งคือ ศูนย์จุดสามหก นั่นเอง ทีนี้อันนี้คือรากที่เป็นบวกเนาะ เราพิจารณารากที่เป็นบวก ซึ่งในทำนองเดียวกันกับรากที่เป็นลบ แต่เราแค่เติมลบข้างหน้า ดังนั้นคำตอบของรากที่สองของ ศูนย์จุดศูนย์หกเจ็ดหก คือ บวกลบ ศูนย์จุดสามหก ค่ะ อ่า ลองหาเราวิธีจับคู่สิ เหมือนเดิม รากที่สองคือจะมีทั้งค่ารากที่เป็นบวก และรากที่เป็นลบ เราจะพิจารณารากที่เป็นบวก ก็คือ อ้าว ครูเขียนไม่ตรง โอเค ศูนย์จุดสอง คูณ ศูนย์จุดสอง คูณ หนึ่งจุดสาม คูณ หนึ่งจุดสาม ทีนี้อะไรบ้างที่เป็นคู่กันนะ อ่ะ คู่กันก็คือ ศูนย์จุดสอง และ หนึ่งจุดสาม เนี่ย ครบคู่แล้ว ก็คือนักเรียนสามารถถอดออกมาได้เลย ก็คือจะได้ ศูนย์จุดสอง หนึ่งคู่ถอดออกมาได้หนึ่งตัวนะคะ คูณกับ หนึ่งจุดสาม ซึ่งคูณกันแล้วมันจะได้ ศูนย์จุดสามหก ใช่ไหม ในข้อเมื่อกี้ ดังนั้นอันนี้คือเราพิจารณาแค่ค่าบวก แต่ว่ารากที่สองต้องมีค่าลบด้วย คำตอบจึงเป็นบวกลบ ศูนย์จุดสามหก อ่ะ จากตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าค่าของรากที่สองเป็นจำนวนตรรกยะ ใช่ไหม ไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนเต็มเสมอไป อาจจะเป็นค่าทศนิยมซ้ำหรือเป็นเศษส่วนของจำนวนเต็มก็ได้ การหารากที่สองนั้นอาจจะมีมากมายหลายวิธีเลย แต่ละวิธีนิยมใช้มากที่สุดก็คือ การหารากที่สองโดยใช้การแยกตัวประกอบนั่นเอง ซึ่งนักเรียนจะได้ใช้วิธีตรง หาโดยใช้ข้อสรุปอันนี้ หรือจะใช้วิธีลัดการจับคู่ก็ได้ แล้วแต่ความถนัดของนักเรียนเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูหน้าถัดไป หน้า ยี่สิบเจ็ด อ่า นอกจากการหารากที่สองจากตัวอย่างที่หนึ่งที่สองแล้วเนี่ย มันยังมีอีกหลายจำนวนมากเลยที่ไม่สามารถหารากที่สองเป็นจำนวนตรรกยะได้ แต่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปกรณอย่างง่ายได้ อ่ะ กรณอย่างง่ายเป็นยังไง มาดูรากตัวอย่างที่สาม รากที่สองของเจ็ดสิบสอง รากที่สองของเจ็ดสิบสองมีทั้งค่าบวกและค่าลบใช่ไหมคะ ก็คือรากที่เป็นบวกและรากที่เป็นลบ อ่ะ ทีนี้เรามาหารสั้นก่อน หาตัวประกอบของเจ็ดสิบสองก่อน เจ็ดสิบสองเกิดจากอะไรเอ่ย นักเรียนจะเอาอะไรหาร เจ็ดสิบสองก็คือ เอ่อ เดี๋ยวครูเอาสามหารก่อนเนาะ สามอะไรได้เจ็ด สามสองได้หก เหลือเศษหนึ่ง สามสี่ สิบสอง ต่อไปใช้แม่ สาม สามแปด ยี่สิบสี่ ต่อไปใช้แม่อะไร แม่สอง สองสี่เป็นแปด ต่อไปใช้แม่ สอง โอเค นี่คือตัวประกอบทั้งหมดของเจ็ดสิบสองนะคะ อ่ะ ดังนั้นนักเรียนจะได้ว่า เจ็ดสิบสอง เกิดจาก สาม คูณ สาม คูณ สอง คูณ สอง และคูณ สอง อ่ะ ทีนี้มาดูเราจะจับคู่อะไรได้บ้าง จะได้ว่า สาม ยกกำลังสองใช่ไหม เพราะว่าเรามีสามกี่ตัวคะ มีสาม สองตัว และ คูณกับสองยกกำลังสอง เพราะเรามีสอง ตั้งสามตัวทำไมเราเขียนแบบนี้ เหลืออีกหนึ่งตัวใช่ไหมคะ เพราะว่าเราจะได้เข้าในข้อสรุปไงที่มันเป็นยกกำลังสอง จับคู่เนาะ เราจะได้ถอดออกมาได้ ดังนั้นในข้อนี้เราจะถอดอะไรออกมาได้บ้าง เราจะถอดสามที่ยกกำลังสองตรงนี้กับสองที่ยกกำลังสองตรงนี้ สามยกกำลังสองถอดออกมาได้สาม หนึ่งตัว และสองยกกำลังสองที่ถอดออกมาได้คือสอง เมื่อเราถอดออกมาแล้วมีสองตัวใช่ไหมคะ เราก็ให้มันคูณกันซะ เหลือข้างในคือเหลือเลขอะไร ที่เราไม่สามารถถอดออกมาได้คือเลขสองเนาะ อ่ะ ข้างหน้ากรณนักเรียนคูณกันให้เรียบร้อย สามคูณสองเป็นหก นี่คือรูปอย่างง่ายนะคะ คือเราเปลี่ยนรูป เจ็ดสิบสอง ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายเฉยๆ โอเค ดังนั้นคำตอบคือจะได้หก square root สอง แต่ว่าอันนี้คือที่เราพิจารณาคือมีแค่ค่าบวกใช่ไหม มันต้องมีค่าลบด้วย ดังนั้นต้องเป็นบวกลบหก square root สอง ทีนี้เรามาดูว่านักเรียนจะเช็คยังไงว่านักเรียนทำถูกไหม ก็คือการเอาหกกลับเข้าไปข้างใน การเอาหกกลับเข้าไปข้างใน อ่ะ หก square root สอง ทีนี้การกลับเข้าไปในกรณเนี่ย มันต้องยกกำลังสองด้วย ดังนั้นนักเรียนก็จะได้ว่า หก ยกกำลังสองคูณอยู่กับสอง หก กำลังสองได้ สามสิบหก คูณสอง สามสิบหก คูณสองได้เท่าไหร่ ได้เจ็ดสิบสอง ซึ่งก็กลับมาเป็นตัวเดิมนั่นเองนะคะ นี่คือเราทำถูกแล้ว โอเค มาดู จับคู่ เมื่อกี้เราแยกตัวประกอบอะไรได้บ้าง อ่ะ เขียนรากที่เป็นบวกกับลบก่อน ลบเนาะ เมื่อกี้เราแยกตัวประกอบได้ว่า สามคูณสาม คูณสอง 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 นี่ไงจับคู่ของเราใช่ไหม สามกับสาม สองกับสอง เราก็เอามันออกมาได้เลย ได้สาม หนึ่งตัว คูณอยู่กับสอง หนึ่งตัว ข้างในเหลือแค่สอง สาม สอง เป็นหก square root สอง นี่คือแค่เราแค่พิจารณาในค่าบวกใช่ไหมคะ ดังนั้นมันต้องมีค่าลบด้วย ก็คือบวกลบหก square root สอง แค่นี้ค่ะ อ่ะ ต่อไปจะเป็นการตรวจสอบความเข้าใจนะคะ คือการทำแบบฝึกหัดนั่นแหละ เดี๋ยวครูจะพาทำก่อนเนาะ โอเค มาดู จงหารากที่สองของจำนวนที่กำหนดให้ต่อไปนี้ รากที่สองของสามร้อยยี่สิบสี่ รากที่สองก็ต้องมีทั้งค่าบวกใช่ไหมคะ และค่าลบ แยกตัวประกอบก่อนเลย หารสั้นแยกตัวประกอบของสามร้อยยี่สิบสี่ก่อน เอาแม่อะไรหาร แม่สองเนาะ ง่ายสุด สองหนึ่งเป็นสอง เหลือเศษหนึ่ง สองหกสิบสอง ไม่มีเศษ สองสองเป็นสี่ อ่า ต่อไปแม่สองอีก สองแปดสิบหก สองหนึ่งเป็นสอง ต่อไป แปด อืม ครูสามารถใช้แม่เก้าได้เลยไหม เพราะว่าเก้าคูณเก้าเนาะ เราจะได้ได้ นั่นเองก็จะได้เก้า เก้าเก้าแปดเอ็ด ชื่อ อันนี้ครูไม่ได้ใช้แม่สามนะ ครูใช้แม่เก้าเลย จะได้ เพื่อจะได้เร็ว นั่นเองก็จะได้ว่า พิจารณา คำตอบที่เป็นบวกก่อน ก็คือ เอ่อ กรณที่สองของสามร้อยยี่สิบสี่นะคะ เมื่อกี้เราหารสั้นได้อะไรบ้าง เราเอามาใส่เลยค่ะ ก็คือ สองคูณสองคูณเก้าคูณเก้าใช่ไหม ซึ่ง สองคูณสอง ก็เป็น สองยกกำลังสอง เก้าคูณเก้าก็คูณเก้ายกกำลังสอง นี่ไง เราสามารถถอดออกมาได้แล้ว ก็คือถอดออกมาได้เป็น สองคูณกับเก้า เก้าคูณสองเป็น สิบแปด แต่อันนี้เป็นแค่ เอ่อ ค่าบวกเนาะ รากที่สองต้องมีค่าลบด้วย คำตอบจึงเป็นบวกลบ สิบแปด เรียบร้อย มาดูข้อที่สอง อืม เป็นพันเลย ตัวเลขเยอะมาก แต่ไม่ยาก เราต้องหารสั้น ถ้านักเรียนหารสั้นเป็น นักเรียนจะง่ายมากเลย โอเค คราวนี้รากที่สองของ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก มันก็ต้องมีทั้งรากที่เป็นบวกใช่ไหมคะ และรากที่เป็นลบ อ่ะ เราจะพิจารณาแค่รากที่เป็นบวกเนาะ หารสั้นค่ะ ตั้งหารสั้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก มีเลขหก ก็คือใช้แม่สองก่อนเลย สองอะไรได้สิบเอ็ด สองห้าเป็นสิบ เหลือเศษหนึ่ง สองอะไรได้สิบห้า สองเจ็ดสิบสี่ เหลือเศษหนึ่ง สองแปดสิบหก ตัวเลขคุ้นๆไหม ห้าเจ็ดแปดเนี่ย อ่ะ หารต่อ เอาแม่สอง สองอะไรได้ห้า สองสองเป็นสี่ เหลือเศษหนึ่ง สองแปดสิบหก เหลือเศษหนึ่ง สองเก้า สิบแปด ถูกไหม ครูหารถูกไหมเนี่ย โอเค หารยังไงต่อ ใช้แม่อะไรเอ่ยเนี่ย อ่ะ ต่อไปใช้แม่อะไรเอ่ย ลงท้ายด้วยเก้า สิบเจ็ดนะคะ ครูหาให้แล้ว สิบเจ็ด สี่ สิบเจ็ด สิบเจ็ดคูณสิบเจ็ดได้สองแปดเก้าค่ะ ดังนั้นใน square root ของเราจะมี สองคูณสองคูณสิบเจ็ดคูณสิบเจ็ด จะได้ว่าเป็นสองยกกำลังสองใช่ไหม ซึ่งถอดออกมาได้เลยไหม คุณครูจับคู่ออกมาได้เลยไหมคะ มีสองคู่เรียบร้อยแล้ว ก็คือสองมีสองตัวถอดออกมาได้ตัวเดียว คือเป็นสอง สิบเจ็ดคูณสิบเจ็ดก็ได้เป็นสิบเจ็ด ถอด square root ออกมาแล้วนะ สองคูณสิบเจ็ดก็คือสามสิบสี่ ซึ่งอันนี้เราพิจารณาแค่ค่าบวก แต่คำตอบมีทั้งบวกและลบนะคะ บวกลบสามสิบสี่ ต่อไปข้อที่สาม โอ้ รากที่สองของหนึ่งหมื่นเลยนะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันยี่สิบห้า มันก็จะมีเหมือนเดิม มีทั้งค่าบวกและค่าลบ ดังนั้นเราจะเอาไปหารสั้นค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันยี่สิบห้า ลงท้ายด้วยห้า เราใช้แม่อะไรหารดี ก็คือแม่ แม่ห้า ห้าอะไรได้สิบเอ็ด ห้าสองเป็นสิบ เหลือเศษหนึ่ง ห้าสองเป็นสิบ ห้าอะไรได้สอง ห้าศูนย์เนาะ จะได้เป็นเลขยี่สิบห้า ห้าห้ายี่สิบห้า ลงท้ายด้วยห้าอีกแล้ว ใช้แม่ห้า ห้าอะไรได้ยี่สิบสอง ห้าสี่ยี่สิบ เหลือเศษสอง เป็นเลขยี่สิบห้า สี่ยี่สิบ ห้าหนึ่ง เป็นห้า สี่สี่หนึ่ง อ่า นักเรียนมาดูสี่สี่หนึ่ง ใช้แม่อะไรดี สี่สี่หนึ่ง ครูดูซิ ใช้แม่อะไรในการหารคะ เจ็ดได้ไหม ครูลองใช้แม่เจ็ดนะ เพราะมันลงท้ายด้วยหนึ่ง เจ็ดอะไรได้สี่สิบสี่ เจ็ดห้าสามห้า เจ็ดหก สี่สิบสอง ต้องการสี่สิบสี่เหลือเศษสอง เป็นเลขยี่สิบเอ็ด เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ด หกสิบสาม ต่อไป เจ็ดห้าสามห้า เจ็ดหกสอง เจ็ดเจ็ดสี่เก้า เจ็ดแปดหก เจ็ดเก้าหกสิบสาม ใช้แม่เจ็ด เจ็ดเก้าหกสิบสาม เก้าเกิดจากสามคูณสาม นี่คือตัวประกอบทั้งหมดค่ะ เรามาเขียนลงเลย พิจารณาแค่ค่าบวก อ่ะ จะได้ว่า ห้าคูณห้าคูณเจ็ดคูณเจ็ด และคูณสามคูณสาม เออ เป็นคู่พอดีเลยใช่ไหม ห้าคู่กับห้า เจ็ดคู่กับเจ็ด แล้วสามคู่กับสาม ดังนั้นเราถอดอะไรออกมาได้บ้าง ถอดห้า ถอดเจ็ด แล้วก็ถอดสาม ทั้งสามตัวยังคูณกันอยู่นะคะ ห้าคูณเจ็ดได้สามสิบห้านะคะ สามห้าคูณสามได้เท่าไหร่ ได้หนึ่งร้อยห้า แต่ว่ารากที่สองมีทั้งค่าบวกและค่าลบ ต้องเป็นตอบว่าบวกลบหนึ่งร้อยห้า ดังนั้น หนึ่งร้อยห้าเป็นรากที่สองของ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันยี่สิบห้า มาดูข้อที่สี่ จงหารากที่สองของเศษส่วน เออ มาสิ ยากขึ้นมาละ เหมือนเดิมค่ะ ไม่ยาก นั่นก็คือมันจะมีทั้งค่าบวกและค่าลบ อันนี้ค่าบวก อันนี้ค่าลบ เราก็พิจารณาค่าบวกเหมือนเดิมค่ะ อ่ะ ข้างบน หนึ่งสี่สี่ เกิดจากอะไร หนึ่งสี่สี่ ตัวตัวเลขที่นักเรียนทุกคนจำได้แล้ว หนึ่งสี่สี่ เกิดจากอะไรคูณกัน ก็คือ สิบสอง คูณ สิบสอง ดังนั้นเราเขียนข้างบนก่อนง่าย ข้างบนเกิดจาก สิบสอง คูณ สิบสอง ข้างล่างล่ะ หนึ่งสองสองห้า นักเรียนไม่รู้ นักเรียนก็มาตั้งหารสั้น หนึ่งสองสองห้า ใช้แม่ห้าหาร ห้าสองได้แค่สิบ เหลือเศษสอง ห้าสี่ยี่สิบ เหลือเศษสอง ห้าห้ายี่สิบห้า อ่า ลงท้ายด้วยห้าอีกแล้ว ห้าสองเป็น เอ้ย ห้าสี่เป็นยี่สิบ เหลือเศษสี่ ห้าเก้าสิบห้า สี่สิบเก้าเกิดจากเจ็ดคูณเจ็ด โอเค ดังนั้นตัวส่วนก็จะได้เป็น ห้าคูณห้า คูณเจ็ดคูณเจ็ด จับคู่เอาออกมาเหมือนเดิมค่ะ ข้างบนเราจะได้อะไรบ้าง ข้างบนได้จะออกมาได้สิบสองตัวเดียวเนาะ ข้างล่างจะได้ห้ากับคูณอยู่กับเจ็ด เห็นไหม ห้ามันมีคู่ เห็นไหมเนี่ย เจ็ดมันก็มีคู่ ดังนั้นนักเรียนจะได้ว่า สิบสอง ส่วนห้าเจ็ดเป็น สามสิบห้า อันนี้คือแค่ค่าบวก คำตอบต้องมีบวกและลบ เร็วไปหรือเปล่า ครูสอนเร็วไปไหม ตามทันไหมเอ่ย ไม่ใช่ว่าเปิดไปตอนสุดท้ายดูแต่เฉลยนะ โอเค มาดูข้อที่ห้า ห้าค่ะ ข้อสุดท้ายเป็นทศนิยม จงหารากที่สองของ ห้าสิบหกจุดสองห้า เหมือนเดิมก็จะมีทั้งค่าบวก และค่าลบเนาะ ห้าสิบหกจุดสองห้า เราก็จะพิจารณาแค่ค่าบวก อ่า ทีนี้มันเป็นทศนิยมเราไปตั้งหารสั้นเลย แล้วครูก็ว่าขีดไม่ตรงนะ แต่ทีนี้เราต้องตั้งแบบไม่มีทศนิยมก่อนนะ เป็น ห้าหกสองห้า เดี๋ยวเราค่อยไปแบ่งจุดทีหลังเนาะ เอาใช้แม่ห้าในการหาร ห้าหนึ่งเป็นห้า ห้าหนึ่งเป็นห้า เหลือเศษหนึ่ง ห้าสองเป็นสิบ เหลือเศษสอง ห้าห้ายี่สิบห้า ไม่ห้าเหมือนเดิม ห้าอะไรได้สิบเอ็ด ห้าสองเป็นสิบ เหลือเศษหนึ่ง ห้าสองเป็นสิบ เหลือเศษสอง ห้าห้ายี่สิบห้า ไป แม่อะไรอีก แม่ห้า ห้าสี่ยี่สิบ เหลือเศษสอง ห้าห้ายี่สิบห้า แม่ห้า ห้าเก้าสี่สิบห้า เก้าเกิดจากสามคูณสาม โอเค เราได้มาแล้ว ทีนี้แต่ว่ามันเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ ทศนิยมสองตำแหน่งเนาะ ดังนั้นมันต้องมีตัวทศนิยมกี่ตัว อ่ะ ต้องมีทศนิยมหนึ่งตำแหน่งสองตัว นักเรียนจะให้แบ่งให้อะไรก็ได้นะ ดังนั้นครูจะให้เป็นห้า ห้า คูณห้า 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 คูณ ศูนย์จุดสาม คูณ ศูนย์จุดสาม อ่ะ ครูแบ่งเป็นแบบนี้นะ ดังนั้นเนี่ยจะได้อะไรบ้าง ห้ายกกำลังสอง คูณกับห้ายกกำลังสอง คูณกับ ศูนย์จุดสาม ยกกำลังสอง ใช่ไหม เราจะถอดอะไรออกมาได้บ้าง ก็คือถอด ห้า มาได้หนึ่งตัว และห้าอีกหนึ่งตัว ใช่ไหมคะ แล้วก็ถอด ศูนย์จุดสาม อ่ะ เอาสามตัวนี้คูณกัน ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้าใช่ไหมคะ ยี่สิบห้าคูณศูนย์จุดสามได้เท่าไหร่ ยี่สิบห้าคูณศูนย์จุดสามได้ เจ็ดจุดห้า แต่นี้คือเราพิจารณาแค่ค่าบวกเนาะ ดังนั้นคำตอบก็จะเป็นบวกลบ เจ็ดจุดห้า จบแล้วแบบฝึกหัดที่เท่าไหร่นี้ โอเค เดี๋ยวในครั้งหน้าครูจะพามาทำ เอ่อ ข้อสองใหญ่ก็คือการจัดให้อยู่ในรูปอย่างง่าย หรือนักเรียนเอาไปทำเองดี ดีไหมเอ่ย อ่ะ โอเค สำหรับวันนี้พอแค่นี้ บ๊ายบาย